โอ้บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่โรงแรม สิบสองปันนานะที่เราพักกันนะฮะ นี่มีทะเลหมอกด้วยนะด้านนู้นนะมีทะเลหมอกนะเดี๋ยวเราจะดูร้านอาหารกันนะว่า เอ่อมีอะไรกินบ้างนะครับ นี่คือบรรยากาศภายนอก นี่บรรยากาศภายนอกนะโรงแรมที่เราพักกัน อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ภายในโรงแรมอาหารเช้านะ ราคาก็ไม่แพงนะพันกว่าบาทเอง แต่ว่า ก็จะมีอาหารเช้าให้นะ เอออาจารย์เอามาเผื่อด้วยอาจารย์มาเผื่อด้วย จานอันนึง นี่ก็จะมีตู้จาน
นี่เป็นตู้ฆ่าเชื้อ
สะอาด ตู้ฆ่าเชื้ออ่า
ฆ่าเชื้อใช่ อย่างดีอย่างดี
มีอะไรกินบ้าง อันนี้อันนี้น้ำขนมจีนน้ำยาเหรอ
เป็นเนี่ยเป็น
อ๋อข้าวต้ม
ไอ้ที่เออเอา
อ๋อเฝอเฝอเฝอ ก๋วยเตี๋ยวจีน เส้นขนมจีน อ่านี่เรามากันสามคนวันนี้
นี่คืออะไรอ่ะ
เป็นน้ำพริก เออ น้ำพริกเออ
น้ำพริกจีนเหรอ
อะไรวะเออใช่ว่า
อ่านี่
อย่างอร่อยนี่น้ำพริกจีน
เรามากันสามคนนะครับวันนี้
ตอนไปอยู่หนูก็กินแต่อันนี้
นะฮะมันจะออกรสชาติมาล่ามาล่าใช่ไหมมันจะเผ็ดเผ็ดเผ็ดลิ้น
ไม่ไม่ไม่มันเหมือนเอ่อแจ่วของจีของของภาคเหนืออะ
อ่า
เขาเรียกว่าแจ่วอะไรวะ
ไอ้
เออ
น้ำ
อันนั้นอะคล้ายๆกันนะพ่อ เพราะมันเป็นหมู
พริกข่าพริกอะไรนั่นเหรอ
เอามาอ่ะมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะชื่อชื่อ
เอานี่กินด้วยกันไหม
อ๋ออ๋อปักตักแล้วใช่ไหม
พอไหมล่ะ
แต่มันอร่อยมากเลยนะ เนี่ย
อืม
อยู่แต่หนูหนูกินแต่อันนี้แล้วก็กินกับผัก
น้ำพริกอ่อง
เออคล้ายๆน้ำพริกอ่องใช่ใช่
เออน้ำพริกอ่อง
อ่า นั่นแหละน้ำพริกอ่อง
อ่ะอ่ะพอละ
เออมาละ
อันนี้จะเป็นข้าวผัดแล้วก็ข้าวไข่ ไข่เจียวเอ้ยข้าวไข่อะไรนะ สีแดงเนาะ อ่าราดราดไปเลยนี่
อืม
ตักได้เต็มที่นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ผัดไข่มะเขือเทศผัดหวานอันนี้ผัดหวานอันนี้ผัดผัดแตง
เออเออ อ่า
อันนี้ผัดเห็ดหูหนูแล้วก็อันนี้ไส้กรอก
ไส้กรอก
ใช่
มีพริกน้ำปลาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีมี
ไม่มีพริกน้ำปลา
มีมีพริกก็จะแทนอันนี้เป็นพริกน้ำปลาพ่อ
นี่ อ่าโอเคน้ำพริกหนุ่มนะอ่า
เนี่ยอันเนี้ย ใช่ บ้านเขาจะกินอันนี้
นี่
แทน
น่ากินมากเลยมีมันโถด้วยนะนี่ซาลาเปามันโถ
นี่พ่อเนี่ยเนี่ยเป็นน้ำพริกเนี่ยเห็นไหม
โอเค
ถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นพริกน้ำปลา นี่แหละเนี่ย
ซาลาเปามันโถแล้วก็นี่ผัดผักว้าวผัดผัก นี่นี่เอาน้ำพริกหนุ่มใครลืมไหม โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับสวัสดีครับ